ต่อไปแบบฝึกหัด สามจุดสอง หน้า เก้าสิบสาม นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีทำเศษส่วนให้อยู่ในรูปทศนิยม ข้อที่ห้าค่ะ สิบสอง ส่วน สามสิบสอง วิธีทำ สามสิบสอง ไม่เป็นตัวประกอบของ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน นะคะ ดังนั้นเราจะหาจำนวนมาหาร สิบสอง ส่วน สามสิบสอง เราพบว่า สี่ เป็นตัวประกอบของ สิบสอง และ สามสิบสอง นะคะ ดังนั้นนำ สี่ มาหาร สิบสอง ส่วน สามสิบสอง ทั้งตัวเศษและตัวส่วน สิบสอง หาร สี่ เหลือ สาม สามสิบสอง หาร สี่ เหลือ แปด ต่อไปค่ะ เราพบว่า แปด คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้เท่ากับ หนึ่งพัน ดังนั้นนำ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณเศษ สาม ส่วน แปด ทั้งตัวเศษและตัวส่วน สาม คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า แปด คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้ หนึ่งพัน ได้เป็น สามร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วน หนึ่งพัน เปลี่ยนให้เป็นทศนิยมได้เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่ง ได้เป็น ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า คำตอบนะคะ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า ต่อไปข้อหกนะคะ หกสิบสาม ส่วน สิบแปด วิธีทำ สิบแปด ไม่เป็นตัวประกอบของ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน นะคะ ดังนั้นเราจะหาจำนวนมาหาร หกสิบสาม ส่วน สิบแปด เราพบว่า เก้า เป็นตัวประกอบของ หกสิบสาม และ สิบแปด ดังนั้นนำ เก้า มาหาร หกสิบสาม ส่วน สิบแปด ทั้งตัวเศษและตัวส่วน หกสิบสาม หาร เก้า เหลือ เจ็ด สิบแปด หาร เก้า เหลือ สอง ได้เป็นเศษ เจ็ด ส่วน สอง ต่อไปค่ะ สอง คูณ ห้า ได้เท่ากับ สิบ ดังนั้นเราจะนำ ห้า มาคูณเศษ เจ็ด ส่วน สอง ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ เจ็ด คูณ ห้า ได้ สามสิบห้า สอง คูณ ห้า ได้ สิบ ได้เป็น สามสิบห้า ส่วน สิบ เปลี่ยนให้เป็นทศนิยม ได้เป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง ได้เป็น สามจุดห้า คำตอบคือ สามจุดห้า ต่อไปข้อเจ็ดนะคะ ยี่สิบเจ็ด ส่วน สิบสอง วิธีทำ สิบสอง ไม่เป็นตัวประกอบของ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน ดังนั้นหาจำนวนมาหาร ยี่สิบเจ็ด ส่วน สิบสอง นะคะ สาม เป็นตัวประกอบของ ยี่สิบเจ็ด และ สิบสอง ดังนั้นนะคะ นำสามมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน ยี่สิบเจ็ด หาร สาม เหลือ เก้า สิบสอง หาร สาม เหลือ สี่ ได้เป็นเศษ เก้า ส่วน สี่ ต่อไปค่ะ สี่ คูณ ยี่สิบห้า ได้ หนึ่งร้อย ดังนั้นนำ ยี่สิบห้า มาคูณเศษ เก้า ส่วน สี่ ทั้งตัวเศษและตัวส่วน เก้า คูณ ยี่สิบห้า ได้ สองร้อยยี่สิบห้า สี่ คูณ ยี่สิบห้า ได้ หนึ่งร้อย ได้เป็น สองร้อยยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย เปลี่ยนให้เป็นทศนิยมก็จะได้เป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง ได้เป็น สองจุดสองห้า ดังนั้นคำตอบนะคะก็คือ สองจุดสองห้า ต่อไปข้อ แปด นะคะ สี่ร้อยหกสิบแปด ส่วน สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ ไม่เป็นตัวประกอบของ หนึ่งพัน ดังนั้นนะคะ หาจำนวนมาหาร สี่ร้อยหกสิบแปด ส่วน สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ นำ เก้า มาหารนะคะ สี่ร้อยหกสิบแปด หาร เก้า ส่วนด้วย สี่ร้อยห้าสิบ หาร เก้า สี่ร้อยหกสิบแปด หาร เก้า เหลือ ห้าสิบสอง สี่ร้อยห้าสิบ หาร เก้า เหลือ ห้าสิบ ได้เป็น ห้าสิบสอง ส่วน ห้าสิบ ห้าสิบ คูณ สอง ได้เท่ากับ หนึ่งร้อย นะคะ ดังนั้นนำ สอง มาคูณ ห้าสิบสอง ส่วน ห้าสิบ ทั้งตัวเศษและตัวส่วน ห้าสิบสอง คูณ สอง ได้ หนึ่งร้อยสี่ ห้าสิบ คูณ สอง ได้ หนึ่งร้อย ได้เป็น หนึ่งร้อยสี่ ส่วน หนึ่งร้อย เปลี่ยนให้เป็นทศนิยมนะคะ ได้เป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง ได้เป็น หนึ่งจุดศูนย์สี่ คำตอบนะคะ หนึ่งจุดศูนย์สี่